กลับมาพบกับ Nate in Vikingland อีกแล้วนะคะ วันนี้เนตก็จะชวนทุกคนเดินทางออกจากเมืองกอสเพื่อที่จะไปเมืองมาเชค่ะ เมืองมาเชนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสนะคะ ติดกับชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า French Riviera นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำอะไรกันบ้างที่นั่นค่ะ เข้าเมืองมาเชแล้วนะคะ หลังจากเดินทางชั่วโมงกว่านะคะ เราก็มาถึงแคมปิ้งที่เราตั้งแคมป์กันนะคะ ตั้งแคมป์เสร็จแล้วทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เราก็ไม่รอช้านะคะ เตรียมตัวออกไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ ชายหาดก็อยู่ใกล้ๆกับแคมปิ้งที่เราพักกันเลยค่ะ น้ำใสทะเลสวยนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 26-27 องศานะคะ เราก็จะพักกันอยู่ที่มาเช1อาทิตย์เลยนะคะ เราตั้งใจว่าเราจะไม่ทำอะไรกันมากค่ะ ตั้งใจที่จะมาชาร์จแบตให้เต็มที่นะคะ กิจกรรมที่เราทำก็คือเหนื่อยก็นอนนะคะ หิวก็กิน เสร็จแล้วก็มาว่ายน้ำอาบแดดตลอดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ทะเลที่นี่นะคะอาจจะสวยสู้ทะเลที่เมืองไทยไม่ได้นะคะ แต่ก็ทำให้คนคิดถึงบ้านอย่างเราหายคิดถึงทะเลไปได้บ้างเลยค่ะ แม้แต่พี่แพรเองนะคะ แกดูจะมีความสุขกับการได้ว่ายน้ำดำผุดดำโผล่ทั้งวันนะคะ เหนื่อยก็ขึ้นมานอนพักอาบแดด เพราะเราสองคนไม่ได้เดินทางไปไหนมาเกือบ2ปีค่ะ
น้ำทะเลใสมากเลยนะคะ อันนี้เป็น เฟรนช์ริเวรา ใสไหม ดิ้ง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 คนเยอะมากเลยเต็มหาดดิ้ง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 ทำไมต้องดิ้งดิ้งด้วยวะ
Är den på?
อ๋อ Man kan inte zooma va?
Nej, så är det. Kanske går. Jag trodde jag hittade zoom, men det var något annat. Ja, fel.
Springer man trött då?
นักท่องเที่ยวที่ทุกคนกำลังเห็นเยอะๆอยู่นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือคนท้องถิ่นเอง หรือไม่ก็คือคนฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าฝรั่งเศสเพิ่งจะเปิดให้คนที่ฉีดวัคซีนครบนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวได้ไม่นานค่ะ พอตกเย็นนะคะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันจนเหนื่อย เราก็จะขับรถเข้าไปในตัวเมืองเล็กๆที่เราอาศัยอยู่นะคะ เพื่อที่จะไปหาอะไรเย็นๆดื่ม หรือไม่ก็ทานมื้อเย็นที่นั่นกันนะคะ พอตกเย็นนะคะ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวและคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ แต่งตัวสวยๆออกมาทานมื้อเย็นกัน ทำให้เมืองดูมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ หลังจากที่เราพักอยู่ที่มาเชกันเกือบอาทิตย์นะคะ เน่กับพี่แพรก็เลยคิดว่าเราจะลองขับรถเข้ามาเที่ยวในตัวเมืองมาเชกันนะคะ มาดูว่าที่นี่จะสวยไหมนะคะ
รถที่นี่จะเยอะนะคะ คนก็เยอะด้วย พรุ่งนี้ก็ตก ที่นี่มีตลาดสดปลาด้วยนะคะ ดูสิ ขึ้นมาสดๆจากทะเลค่ะ คือท่าเรือสวยมาก น่าจะเป็นท่าเรือประมง ทูน่าตัวใหญ่
Attends, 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 attends. Je voulais savoir quelque chose. Marcel, pour l'instant, est-ce que le spectacle, ça vous plaît?
Non, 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 non.
Non, Marcel, je suis désolé, c'est ce qu'on vient de faire. Marcel, ça vous plaît?
Non.
Ok, Marcel, là, on va faire déjà partie pour le spectacle.
ถ้า go in the
On va monter le niveau.
Det er mega få.
Jusqu'à un niveau.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เนยด้วยนะคะ แล้วมาคอยติดตามชมกันว่าเมืองต่อไปที่เนยจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ คือเมืองอะไรในฝรั่งเศส เราจะยังอยู่กันที่ฝรั่งเศสนะคะ มาเจอกันเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย Hej då hej då hej då.